สำหรับคลาสของเรานะครับ ซึ่งเปิดเพียงปีละหนึ่งครั้งนะครับ ก็ใครที่ยังติดตามกันอยู่แล้วรอคอยสำหรับคลาสนี้ก็มาแล้วครับสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใครสนใจราคา เดิมของปีนี้ภายในเดือนตุลาเท่านั้นนะครับ ส่วนแคมเปญอื่นๆในช่วงปีนี้สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ไลน์ของเราเลย ปัจจุบันความน่าจะเป็นของวีคให้น้ำหนักเป็น sideway ในกรอบ สองพันเจ็ดร้อย ถึง สองพันห้าร้อย หรือถ้าเกิดเอาติดเอาพอดีเลย สองพันห้าร้อยสี่สิบ กรอบนี้อยู่สักประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญ ครับ นะเพราะนั้น เอาเป็นว่า สองเดือน มกรากุมภาโทษ December Jan อยู่ในกรอบนี้แหละ เก็งไว้ก่อน เก็งไว้ตามนี้ก่อน สองเดือน ถามว่าเอ้ยจะใช้เวอยู่แค่นี้สองเดือนเลยเหรอ ตกใจอะไร นี่ นี่ เมษา พฤษภา มิถุนา ไปดูครับ สามเดือนครับ เนี่ย ทรงนี้แหละ มันน่าตกใจตรงไหน ไม่ได้เป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นครับ เรื่องการ sideway แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยๆ นะ การ sideway แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยๆ เพราะฉะนั้นผมเก็งภาพนี้ครับ สำหรับ week นะ ถามว่าควรทำอะไร อืม รอรับล่างกันไหม เมื่อเก็ง sideway ก็รอรับล่างไหม เดี๋ยวรอดูถ้าเกิดลงมาลึกๆ แล้วเจอจังหวะว่ามันกลับตัว ค่อยไปรับล่าง แล้วกลับมาขายบน รับล่างขายบน อันนี้กรอบหนึ่งที่จะเล่น อืม แต่เดี๋ยว เดี๋ยวผมค่อยบอกอีกที เพราะมันใช้เวลานะครับ แบบสมมุติเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันทำทรงนี้จริงใช่ไหม ลงมาตั้งฐานตรงนี้ กว่าจะกลับขึ้นมาเนี่ย สองถึงสามวีค อ่ะ ขึ้นมาบนเสร็จ อ่ะ กลับลงมาข้างล่างก็ใช้เวลาเท่าไหร่ สองถึงสามวีค นะ เพราะนั้นมันก็แกว่งขึ้น แกว่งลง แกว่งขึ้น แกว่งลง แผน ประมาณนี้ไหม แผนการเล่น จนกว่าจะเลือกทาง นะครับ แต่เดี๋ยวผมขอพิจารณาอีกทีหนึ่ง ผมไม่อยากสวน day ใจไม่อยากสวน day แต่ถ้าเกิดว่ามันติดจริงๆจังหวะมันได้จริงๆอาจจะต้อง สู้กับภาพ week ซะหน่อย เออขอสู้กับภาพ week ซะหน่อย แต่ว่าเป็นการสู้กับภาพ week ในกรอบซึ่งอาจจะใช้เวลาไม่ได้นานนะครับสมมุติผมมาเข้าล่าง แต่ผมยังไม่ได้บอกว่าผมเข้านะขอตัดสินใจหน้างานก่อนสมมุติผมมาเข้าล่างแถวนี้ นะผมอาจจะวาง stop loss ระยะหนึ่งแล้วก็กลับมาเอา ที พี เล่นเล่น อาร์ อาร์ สัก หนึ่งต่อหนึ่ง เออ อาร์ อาร์ สักหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ก็คือมันจะได้ ได้เสียพอๆกันอ่ะก็คือ หนึ่งต่อหนึ่งอ่ะ แทงหนึ่งได้หนึ่งอ่ะแต่ว่าไปลุ้นที่ win rate นะ win rate ตรงนี้ถ้าเกิดเราเก็งถูกต้องก็ผมว่าความน่าจะเป็นที่จะออกเป็น sideway ออกมาเนี่ยผมให้สักห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ อ่ะให้สักห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เพราะนั้นเรามาลุ้นโอกาสชนะตรงนี้แต่ว่า ไปเอาผลลัพธ์หนึ่งต่อหนึ่ง ประมาณนั้น แต่ยังไม่บอกว่าเล่นหรือไม่เล่น ขอดูหน้างานขอดูว่ามีสัญญาณฟื้นไหมมีแรงฟื้นไหมราคาประคองไหมรับอยู่ไหม แบบนี้ก่อน แล้วค่อยเล่นนี้ไปอีกสองเดือนก็เก็งภาพนี้แล้วกัน sideway ออกข้าง นะครับสำหรับ week นะสำหรับ week sideway ออกข้างครับ ลุ้นทรงนี้ กรอบ สองพันเจ็ดร้อย ครับกลมๆแนวรับ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ครับ เอาตามนี้ก่อน เดี๋ยวมันหล่นมาสัก สองพันห้าร้อยยี่สิบ อะไรอย่างเงี้ยอาจจะสู้ สองพันห้าร้อย แบบเบียดเบียดหน่อยขอเบียดเบียดผมขอผมขอราคาแบบเบียดเบียดเลยนะเพราะว่าผมกลัว sideway down ของของ day ด้วยอ่ะเดี๋ยวผมคุยภาพ day ให้ฟังทำไมผมต้องบอกว่าขอราคาแบบคือต้องลงต้องลงมาแบบต่ำจริงๆต้องแบบเบียดเบียด low เดิมเบียดสองห้าสี่ศูนย์จริงๆแล้วต้องเห็นสัญญาณกลับตัวด้วย ถึงจะสู้ได้ นะเพราะผมกลัวนี่ครับ ผมกลัว day ครับ day มันทำทรงอะไรอยู่อ่ะเราเข้าใจ day ก่อน นี่ครับนี่คือกรอบของ day ครับ เพราะนั้นในกรอบของ day เองถ้าสังเกตดูนะครับจากเดิมมันทำฐานเอาไว้เท่าไหร่ สองพันหกร้อย ถูกไหมตรงนี้ทำฐานเอาไว้เท่าไหร่ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถูกไหมมันทำ low ลงมาผมตี average แล้วกันนะครับตีเป็น average ประมาณนะผมใช้จะ average ไม่ได้มันมีแค่สองค่าผมตีตีแบบกลมๆแล้วกันเอาตีเป็นกลมๆประมาณห้าห้าสิบเหรียญนะ ประมาณสักห้าสิบเหรียญ เพราะนั้นมันก็เลยทำให้ผมมองว่าถ้าภาพนี้ผมคิดถูกต้องจริงนะครับ ราคาทำ low ต่ำลง high ต่ำลง สภาวะนี้คือ sideway down นะครับ low ที่ต่ำลงตรงนี้อยู่ประมาณสักห้าสิบเหรียญ เพราะนั้นมันก็เลยกลายเป็นเป้าหมายของเราครับว่าฐานต่อไป มันจะอยู่แถวเนี้ยประมาณสักห้าสิบเหรียญ ก็คือ สองพันห้าร้อย timing ระยะเวลาสักประมาณหนึ่งเดือน จาก low เดิมมาตรงนี้ใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือน แหมแต่ว่าผมมองเอาไว้เนี่ย มันจะ sideway ก่อนเนี่ย เออ เอาเป็นว่าผมก็ตอบไม่ได้หรอกว่ามันอาจจะไม่ sideway อย่างที่ผมคิดก็ได้ มันอาจจะหล่นเลยก็ได้ ก็เป็นไปได้ เอาเป็นว่าถ้ามันจะหล่นเลย นะ ขานี้จะเกิดขึ้นเลย ด้วย timing ที่มันทำระยะทางมันอยู่ประมาณสักหนึ่งเดือน ระยะห่างอยู่ประมาณสักหนึ่งเดือนเนี่ย อาจจะหล่นเดือนนี้ก็ได้ ใครจะรู้ ถูกไหมเออ ก็ไม่รู้แต่ timing มันประมาณนั้นน่ะนะครับ เพราะฉะนั้นถามว่า แนว สองพันหกร้อย ครับ ถ้าหลุดตัวใครตัวมันนะ ถ้าหลุดตัวใครตัวมัน แต่อย่างที่ผมบอกว่าตอนนี้สิ่งที่ผมกำลังเก็งกับมันอยู่ตรงนี้ก็คือ กรอบการ sideway ตรงนี้ มันจะมีกรอบเล็ก ตรงเนี้ยมันจะเป็นกรอบ สี่ชั่วโมง นะ มันจะเป็นกรอบสี่ชั่วโมง มันจะมาเล่นกับ สองพันหกร้อย กับ สองพันเจ็ดร้อย เอากลมๆ ประมาณนี้ผมให้ สองพันเจ็ดร้อย พอไม่น่าจะขึ้นไปที่เดิมถึงขนาด สองพันสาม สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ ถ้าขึ้นไปผมมองว่ามีโอกาสเบรกสูง แต่ถ้าเกิดว่าขึ้นมาแถวๆสัก สองพันเจ็ดร้อย ผมมองว่ายังไม่เบรกหรอก มันก็จะอยู่แนวประมาณนี้ ประมาณนี้ นะ เพราะนั้นผมอะใจผมอะยังมองว่าสี่ชั่วโมง เดี๋ยวสี่ชั่วโมงจะต้องทำขาก่อน มันจะมีจังหวะของสี่ชั่วโมงที่ทำขาก่อน อาจจะทำขาสองขาแล้วก็ลงก็ได้ หรืออาจจะทำแค่ขาเดียว ลงเลย ก็นี่ไง ก็ ก็ ก็อาจจะอีกสักขา ขออีกสักขาเลย อยากเก็บสี่ชั่วโมงอ่ะ ผมมีไม้สี่ชั่วโมงอยู่ด้วยแหละ อืม แต่ว่าก็ถ้าหลุดก็เลิกนะครับ เพราะว่าผมมี stop loss อยู่แล้วนะ เวลาที่ผมเทรดผมเล่นผมมี stop loss อยู่แล้วไม่ต้องห่วง เพราะนั้นผมจะหลุดก็หลุดครับ หลุดเดี๋ยวไป follow ฝั่ง short เอา